สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Panita Channel กันอีกแล้วนะคะ ก็กลับมาเจอกันนะคะใน VlogChristmas นะคะ and Happy New Year นะคะ ก็เป็นคลิปที่ สาม แล้วนั่นเองนะคะเนาะก็สำหรับต้นคลิปแบบนี้นะคะ มาเจอเพื่อนกันแบบหน้าสดจริงๆก็ไม่สดทีเดียวนะทุกคนเพราะว่าลงเป็นแบบ tone up มาแล้วนั่นเองนะคะสำหรับผิวหน้าช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็คือยังเป็นช่วงที่เห็นผิวจริงได้อยู่นะเออก็เห็นชัดเนาะว่าแบบเนี่ย แอบแบบมีแบบพวกรอยแผลเป็นนะคะ แล้วก็แบบพวกสิวอะไรแบบนี้เนาะก็ลง tone up มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาแกะเล่นแกะลองนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะที่เราเนี่ยซื้อมานานมากๆแล้วแต่ยังไม่ได้มีโอกาสมาแกะเล่นแกะลองสักทีนะคะนั่นคืออันนี้เลยทุกคนหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นนะคะผลิตภัณฑ์ของ cutepress นั่นเองนะคะ มีขายในเซเว่นเนาะซึ่งอันนี้นะคะเขาบอกว่า เป็นแป้งงานผิวนะคะ ยืนหนึ่งเรื่องความใส ปกปิดคุมมันกันเหงื่อนะคะ คุมมันยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงด้วยกันในหมวดของการคุมมันเนี่ย ตัวปังเองเนี่ยคงไม่สามารถที่จะทดลองให้เพื่อนๆได้เนาะ เพราะอย่างที่บอกว่าสภาพผิวของคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ บางคนมันมาก บางคนมันน้อย บางคนมันทั้งหน้า บางคนมันแค่ทีโซนอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมนะคะ หรือว่าสถานที่ที่ทุกคนไปด้วยเนาะ บางคนอาจทำงานในห้องแอร์แน่นอนก็อาจจะอยู่ถึงเช้าจรดเย็น แต่ถ้าบางคนทำงานกลางแจ้งตากแดดอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้อยู่อะไรขนาดนั้นนะคะ มันแบบไม่เท่ากันเนาะ เป็นประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะเขาบอกว่ามีค่า เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะ พี เอ สาม บวกด้วยกันนะคะ ช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้ด้วยนะคะ คือแสงแดดนั่นเองเนาะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาลองเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ซึ่งตัวปังเองยังไม่เคยใช้เลยนะคะสำหรับตัวที่เป็นแป้งของ cutepress เนาะ อันนี้เป็นนะคะ เขาบอกว่าเป็น cutepress One Too Beautiful นะคะ Heavy Matte Foundation Powder นั่นเองนะคะ ก็ปริมาณสินค้าอยู่ที่ ห้า กรัมนะทุกคนอะไม่พูดเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการใช้กันเลย อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ Light Beige เนาะอ่ะเป็นประมาณนั้นนี่เบอร์อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวก็มาลองดูกัน ซึ่งเลือกเป็นเบอร์ที่อ่าเรียกง่ายว่าค่อนข้างที่จะ คิดว่าโอเคกับผิวที่สุดแล้วทุกคนขาเนาะเพราะว่าไปเจอมานะคะ ก็ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้เลือกนะคะเนาะก็อ่ะเป็นเบอร์สองเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า โอเคไหมดีจริงหรือเปล่านะคะเนาะก็ขออนุญาตแกะเออไอทางที่เขาให้แกะก็ไม่แกะมาแกะทางตูดเอออ่ะ นี่อ่ะทุกคน แกะขออนุญาตแกะเลยแกะเลยนะคะเนาะอ่ะแกะออกมานะคะก็ จะเป็นตลับ แกะยากเนาะ <laughs> อ่ะ นี่ตลับเนาะอุ้ย น่ารักอะ จริงๆมีความน่ารักจริงๆเขาออกนานมากๆแล้วนะส่วนตัวปังเองก็คือแบบเพิ่งมีโอกาสได้แบบซื้อมาลองใช้อย่างที่เคยบอกว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบในโหมดของแป้งที่มันเป็นแบบพวกแป้งผสมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่โอเคขาดความมั่นใจนะคะก็คือเลิกใช้ไปนานมากๆส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นอารมณ์แบบแป้งฝุ่นอะไรแบบนี้มากกว่านะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับอันนี้ด้านในก็นั่นแหละมีอันนี้อันเดียวนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวขอเก็บผลิตภัณฑ์วางก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าตัวตลับเนี่ยเป็นอะไรยังไงเนาะก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าขอบอกว่าตัวแพคเกจจิ้งเนี่ยมีความแบบเล็กนะคะมีความแบบน่ารักเนาะก็คือแบบสะดวกต่อการพกพาน่ารักนะก็คือไม่ได้เล็กจนเกินไปเนี่ยประมาณเท่าเนี้ย เออแต่จะบอกว่ามันเป็นแพ็กเกจที่ เรียบแต่ดูดี เออมันดูแบบ น่ารักอะตะมุตะมีเนาะก็เหมาะกับแบบพวกน้องๆวัยรุ่นวัยนักเรียนอะไรเงี้ยที่แบบชอบแบบพกแป้งอะไรแบบนี้นะคะเอาโอเคทุกคนมา เปิดดูด้านใน อ้าวมีกระจกมาให้นี่กระจกหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะก็เห็นกระจกเนาะอ่ะก็กระจกเนี่ยสามารถใช้ได้นะทุกคนก็ไม่ได้โบโบเบ้เลยส่วนในโหมดพับก็เป็นแบบนี้มานะคะคิดว่าเอาโดยส่วนตัวนะไม่ว่ากันนะคะก็คิดว่าถ้าสำหรับคนมือหนักก็คงใช้ไม่ได้นานเท่าไหร่นะทุกคนเพราะตัวไปชอบใช้พับที่มันมาในรูปแบบที่เป็นผ้ามากกว่าแต่ก็แน่นอนถ้ามาในรูปแบบผ้ามันก็ต้องขยันซักนิดนึงทุกคนไม่งั้นมันก็อาจจะแบบสะสมแบบพวกเชื้อโรคแบคทีเรียเพราะว่าเราแบบลงหน้าทุกวันใช่ไหมมันก็ทำให้เกิดแบบสิวอุดตันหรือว่าสิวอุดตันขึ้นได้นะคะเป็นประมาณนั้นก็นี่พับก็ถือว่าใช้ได้นะคะถือว่าใช้ได้อ่ะโอเคนะทุกคนแล้วเขาก็มีแผ่น ปิดแป้งมาอ่ะแผ่นใส เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะจ๊ะ นี่ตัวแป้งเป็นโทนแบบนี้เลย light beige อ่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาต swatch เลย swatch เลยเฮ้ยเขามีตาปั๊มมาด้วยสวยนะ โอ้โหวันใจ นี่สีเป็นแบบนี้ เกลี่ยไหมอ่าเกลี่ยไหม เฮ้ย แต่เกลี่ยแล้วเนียนไปกับผิวเลยทุกคนดู มันทำให้ผิวแบบดูผ่องอะ ว้าว แต่เดี๋ยวเราจะลองลงกับหน้าครึ่งหน้าดูเนาะว่าจะโอเคหรือไม่นะคะเดี๋ยวเราจะใช้พับที่เขาให้มานี่แหละทุกคน แต่กระจกขอใหญ่นิดนึง <laughs> นะอ่ะมา ลองข้างไหนดีเอาข้างนี้เนาะข้างแรกเออคุยกับตัวเองแหละอืม ลงเป็น tone up มานะคะวันนี้เนาะไม่ได้ลงเป็นรองพื้นนะคะเพราะว่าเราอยากเห็นประสิทธิภาพของแป้งนะ เออ นี่เขาบอกว่าให้กดนะคะถ้าลงเป็นแป้งอารมณ์แบบ แป้งผสมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยให้กด อย่าปาด ปาดเมื่อไหร่พังเมื่อนั้นรูขุมขนเห็นเลย นี่ อุ้ยเนื้อแป้งมีความตึบเด้อ ดีอ่ะ อืม โอ้ <laughs> นะเดี๋ยวลองลงให้ทั่วดูก่อน นี่ คือพับแบบเราเราใช้ไม่ค่อยจะถนัดมือสักเท่าไหร่นะ เพราะเรารู้สึกเคยชินกับพับที่มันแบบ เป็นผ้าแล้วก็มีในโหมดแบบเขาเรียกอะไรอะ ที่คล้องนิ้วได้อะเออ อืม ตรงไหนต้องการการปกปิดเน้นเลย เน้นไป อืม ครึ่งหน้าก่อนเนาะ เฮ้ยเนื้อแป้งทำมาแบบไม่โบโบเบเบ้นะ เนื้อแป้งเขาเน้นปกปิดจริง เนี่ยทุกคนข้อแบบที่ว่าตัวปังเองไม่ค่อยชอบใช้อะ <laughs> เพราะมันต้องมานั่งเงี้ยเห็นปะ แบบบางทีเราไปเห็นคนแบบเติมหน้าตามปั๊มหรือว่าตามแบบ สถานที่ทั่วไปอะเราก็รู้สึกแบบ เหนื่อยไหมอะต้องมานั่งกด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 อะเมื่อยอะ <laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย นะแต่ถ้าตัวปังเองใช้อะจริงๆอะก็คงจะสะดวกในโหมดของแบบแปรงมากกว่าเนี่ยปะพอกดลงไปแล้วก็ค่อยปาดนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ปาดแบบลงน้ำหนักมือเยอะนะ อ่า โอ้โห เอาเรื่องหวานเจี๊ยบ <laughs> นี่ อุ้ย เป็นครึ่งหน้าที่นะ ดูมีอะไร นะทุกคน คือแป้งของเขาเนื้อดีมาก แมทจริงแล้วก็ปกปิดในเรื่องของแบบ รอยดำได้ดีนะทุกคน เฮ้ย ดีอะแล้วก็ไม่เห็นรูขุมขนเลยเบอร์รูขุมขนได้ดีด้วย อ่ะอีพับไปแล้วทุกคน อีพับตกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเก็บพับแป๊บ คนค่ะก็ไปหยิบแปรงมาเลยนะคะเนาะก็ข้างนี้นะคะ คือข้างที่ลงเป็นพับเนาะพับที่เขาให้มานะทุกคนก็จะเป็นอันนี้ นี่อย่างที่เห็นเลย นะคะ ก็จะได้ผิวประมาณนี้ อันนี้เขาก็จะแบบเน้นงานเติบนิดนึง เห็นปะมันจะได้งานที่แบบดูปกปิดอะทุกคนค่ะเฮ้ยแต่ผิวคือแบบดี ในโหมดของขาวขาวจริง อันนี้ขาวจริงนะคะ แต่ไม่ได้ขาวขนาดแบบหน้าเทาอะทุกคนค่ะ เพราะว่าโดยรวมแล้วเวลาที่เราไปปัดแก้มไป contour แล้ว มันก็จะมีความรู้สึกเอ้ยมันพอดี ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะลงเป็นแปรงน้องคนนี้คนเดิมของเรานะคะ ก็มาใช้เลย แปรงเนี่ยเขาจะได้งานผิวที่แบบ ดูธรรมชาติมากกว่านะคะ แบบเบาๆ นี่ เบาๆ แล้วก็ไวด้วยนะ เออ เอา นี่ อืม นี่ เบาจริง แล้วก็แค่แบบ เนี่ย มาสองครั้ง นี่ อืม อืม อืมเสร็จแล้วทุกคน แปรงพับ เห็นไหม เฮ้ย ในด้านเนี่ยเขาจะมีความแบบบางเบานะทุกคน แต่ก็ยังมีความปกปิดแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือเน้นงานแบบงานให้แบบมันผิวมันดูแบบเติบนิดนึง ปกปิดเยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลงคอด้วยแปรงแล้วกัน นี่ ลงไปเลยที่คอ อันนี้ถือว่าเป็นแป้งที่ โอเคเลยอะ นี่ นี่ นี่คือโดยรวมนะคะ หลังจากที่ ใช้เสร็จ นะ ทุกคนก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ อุ้ยดีอ่ะ อืม แต่ข้างนี้คือเรารู้เลยว่าถ้าแบบว่าเราลงด้วยพับอ่ะ มันจะได้สีที่แบบค่อนข้างที่จะชัดกว่า เห็นเด่นกว่าเลยนะคะ แต่ถ้าด้านไหนที่เราลงแบบตัวที่เป็นแปรงอ่ะ ก็จะได้งานผิวที่แบบธรรมชาติดูละมุนเนาะ เออ ถ้าถามตัวไปเองชอบข้างไหน ตัวไปเองชอบข้างนี้ เพราะรู้สึกว่ามันละมุน มันธรรมชาติมากกว่านะคะ แล้วก็มันดูกลมกลืนมากกว่า แล้วก็ดูไม่โดด ไม่เด่นมากกว่า ส่วนข้างนี้ค่อนข้างที่จะปกปิดดีนะคะ แต่ก็ยังคงดูโดดเด่นนะทุกคน แต่ก็คือถือว่าโอเค ใช้ได้ เพราะเดี๋ยวไป contour เอยลงแก้มเอยอะไรเอยมันก็จะดูแบบเข้ารูปนะคะ พอดีมันไม่ได้ดูแบบดูเทาอ่ะทุกคนค่ะ มันดูแค่แบบสว่างขึ้น ผิวมันดูสว่างขึ้น เออนะ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บ เดี๋ยวกลับมาให้ดูผิวนะคะ ค่ะ ก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้นะคะลุคประมาณนี้นะคะ ก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะสำหรับแป้งนะคะของ cutepress นั่นเองค่ะสำหรับแป้งของ cutepress ตัวนี้นะคะ ตัวปังเองให้ใช้แล้วรอดนะคะเนาะเพราะว่าไม่ได้ทำให้หน้าเทาหน้าลอยนะเขาปรับให้ผิวนั้นมีความแบบสว่างกระจ่างใสขึ้นจริงนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าถ้าด้านไหนใช้พับด้านที่ใช้พับคือด้านนี้นะคะ ก็จะทำให้การปกปิดเนี่ยคือดูเติบขึ้นนะคะเนาะแล้วก็ทำให้สีเนี่ยมันดูสว่างขึ้น แต่ถ้ารู้สึกว่าอยากได้แบบ soft งานผิวอะอะไรเงี้ยบางเบานะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นด้านแปรงซึ่งเป็นด้านนี้นะคะ ซึ่งสองข้างเนี่ยไม่ค่อยได้แตกต่างกันเท่าไหร่ แตกต่างกันตรงที่ว่ามีความแบบปกปิดมากปกปิดน้อยนะคะ เป็นประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ชอบตรงที่ว่าน้องเนี่ยไม่มีความแบบตกร่องนะคะ ตามร่องใต้ตาหรือว่าตามร่องจมูกคือแบบไม่มีเลยทุกคน นี่ คือจะบอกว่าดีมากชอบมากแล้วแบบเบลอผิวได้แบบดีมากๆเลยในหมวดของรูขุมขนนะคะ คือแบบไม่เห็นรูขุมขนเลย คือชอบนะได้ผิวที่แบบเรียบแล้วก็เนียนนะคะ ถ้าอันนี้นะคะสำหรับตัวปังเองเนี่ยปังให้ใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ก็คงจะได้เห็นได้ใช้กันบ่อยๆแน่นอนนะคะสำหรับอันนี้นั่นเองค่ะ ก็ราคานะคะ ตอนที่ตัวปังเองซื้อลดราคานะทุกคนเหลือประมาณหกสิบเก้าหรือเจ็ดสิบเก้าบาทไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนก็ลองไปแล้วซื้อหากันดูนะ ทุกคนจะบอกว่าเป็นแป้งที่ทุกคนควรที่จะมีนะคะ ใครที่แบบเฮ้ยสีผิวใกล้เคียงกันไม่รู้ว่า จะซื้อแป้งอะไรที่ใช้แล้วรอดนะคะ แนะนำเป็น cutepress นะคะ เป็นเวอร์ศูนย์สอง Light Beige นะคะ สามารถใช้แล้วรอดเหมือนกัน ซึ่งถ้าแบบน้องๆนักเรียนนักศึกษาจะซื้อนะคะ ไว้เติมในระหว่างวันก็ได้เช่นกันนะคะน้องก็เป็นอะไรที่ใช้แล้วชอบนะคะ อ่ะโอเค ทุกคนค่ะก็สรุปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในหมวดของแป้งนะคะ ที่มาใช้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะคะ มาช้านะทุกคนแต่ก็มาเนาะอย่างที่บอกว่าเรามีหน้าเดียวเราลองลองใช้คนเดียวลองใช้กับตัวเอง เราเลยแบบอาจจะแบบนานๆมาสักชิ้นหนึ่งหรือว่าเฮ้ยมาเช้าคนอื่นเขาแต่เราก็มานะคะ ทุกคนค่ะน้องก็อย่างที่บอกว่า เนี่ยอย่างแป้งหนึ่งตลับเนี่ยเราก็คือแบบใช้ได้นานมากๆนะคะทุกคนค่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องแบบไปซื้อเพิ่มเติมหรือว่าแบบเลือกอีกเยอะแยะอีกทำไมนะคะก็คือใช้ไปให้ได้แบบสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเปลี่ยนไปลองตัวอื่นอะไรแบบนี้เนาะแต่สำหรับอันนี้ก็คือให้ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบนะแล้วก็ประทับใจ ซึ่งปกติแล้วตัวปังเองเป็นคนที่ไม่ค่อยโอเคกับแป้งผสมรองพื้นเท่าไหร่เลยเพราะรู้สึกว่าใช้ไงมันก็ไม่รอดหน้ามันดูแบบไม่วอกเกินไปมันก็ดูแบบตึบมันดูแบบเขาเรียกอะไรล่ะ เขาเรียกมันดูไม่เรียบเนียนอะผิวอะแต่สำหรับอันนี้ก็คือทำให้เราเปลี่ยนใจได้มากๆเลยนะคะทำให้เราเนี่ยอยากกลับมาใช้แป้งผสมรองพื้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะถือว่าโอเคเลยพกไปเติมในระหว่างวันก็ได้เช่นกันนะคะอ่าทุกคนค่ะก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตกันนะคะก็จะมาอัปเดตเพื่อนได้ดูกันนะคะก็รอดูกันได้นะคะในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองค่ะ ก็กลับมาพบกันนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์เนาะก็สั่งนะคะเป็นเซเว่นมานะคะทุกคนค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาทำเป็นตามใจปากอีกเหมือนกันนะคะเนาะก็อยู่ในโหมดของ VlogChristmas and Happy New Year เลยเนาะสำหรับชิ้นแรกที่ซื้อมานะคะจะเป็นอันนี้ทุกคน เป็นรสใหม่นะคะเป็นเอ่อเกรเนนะคะกาโนล่านะคะผสมซีเรียลรสโอวัลตินนะคะซึ่งเป็นรสใหม่นะยังไม่เคยเห็นนะก็เลยซื้อมาแบบ ลองนะคะเนาะช่วงนี้คือต้องลองอะไรที่มันแบบเบาๆนิดนึงนะคะตัวนี้เขามีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่นะคะทุกคนค่ะเป็นประมาณนี้แต่ยังไม่ได้มากินช่วงเช้านะทุกคนอันนี้เน้นไว้ก่อน สำหรับช่วงเช้านี้นะคะก็จะมากินเป็นอันนี้แทนทุกคน หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้เนี่ยเขาเป็นสลัดธัญพืชอกไก่นะคะเนาะก็เป็นแบบพวกผักนะคะเป็นแบบพวก ข้าวโพดนะคะถั่วลันเตาอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีตัวอกไก่นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยปริมาณสุทธินะคะอยู่ที่เก้าสิบสี่กรัมนะคะเนาะ แต่ไม่น่าจะบอกมานะทุกคนว่าแบบกี่แคลอะไรแบบนี้นะคะเอออ่ะโอเคทุกคนนี่หน้าตาเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลย อืมเปิดออกมาหอมหอมอันดับแรกคือหอมน้ำสลัดนี่ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเนาะก็ถือว่าให้มาโอเคเลย แต่ก็ไม่ได้เต็มถ้วยนะอันนี้ราคาประมาณยี่สิบห้าหรือยี่สิบเก้าบาทจำไม่ได้นะคะเนาะอ่ะโอเคมาเริ่มกินกันเลย เขาจะมีแบบถั่วแดงมาให้ด้วยนะคะเนาะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ อืม อืมอร่อย แล้วมีแครอทด้วย มีตัวอกไก่ด้วยเห็นไหม ตักมาพร้อมกับถั่วดำ อืมอันนี้อร่อยจริง น้ำสลัดคือแบบมีความแบบอร่อยกำลังดีเลยเปรี้ยวๆหวาน อืม อืม แบบนี้ อืม อร่อยมาก ก็กินได้ประมาณ หกถึงเจ็ดคำประมาณนั้น แล้วแต่เนาะว่าใครจะแบบตักคำเล็กคำใหญ่ แต่อร่อย เป็นหน้าตาแบบนี้นะทุกคนในเซเว่น อืม ธัญพืชแบบนัว นี่เป็นวันเสาร์ ไม่ออกไปไหนอยู่บ้าน พรุ่งนี้ออกไปเรียน อร่อย ข้าวโพดเยอะมากแล้วก็ ที่เป็นถั่วลันเตาอ่ะเยอะเหมือนกัน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เยอะคือถั่วดำ เยอะจริง อืมเห็นปะ อืม อร่อยกว่าเรื่อง ได้หมดละ ใครที่แบบอยากลดน้ำหนักไดเอทเงี้ยแนะนำ น้ำสลัดให้มาคือมีความแบบ ไม่มากไปไม่น้อยไปพอดีพอดี เข้มข้น เป็นคนที่กินแครอทยากนะทุกคนเพราะว่าแครอทมันแบบรสชาติมันไม่ได้ แต่กินกับอันเนี้ยกินได้ อืม อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะจานเนี้ยว่ามีในเซเว่นไม่รู้ว่าเขามีมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าแต่ในเซเว่นเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเนาะ ดี อืม ทั้งหมดทีเดียว หมดละ อืม เลย ทุกคนรับช่วงเช้าอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะ <laughs> เอาลวงเป็นประมาณนี้นะมากินให้ดูกันเนาะเพราะว่า อันนี้อร่อยจริงคือก่อนนะเนี่ยเราอัดไปตัวหนึ่งแล้วเราคิดว่าจะให้เป็นตัวแรกสำหรับในคลิปนี้ที่เรากินแต่ผลปรากฏว่ารสชาติมันไม่ได้ไม่อร่อยเลยแต่ไม่บอกแล้วกันเนาะตัวไหนเพราะว่าบางคนกินแล้วชอบก็มีบางคนกินแล้วแบบไม่โอเคก็มีเนาะแล้วแต่ แต่เนี้ยคือเราดีได้เห็นแน่ในคลิปอืม อร่อยจริงอ่ะเดี๋ยวขอตัวไปทำงานบ้านก่อนนะทุกคนค่ะเพราะว่านี่ปั่นผ้าค้างไว้นะคะเดี๋ยวก็มาเจอกันในช่วงต่อไปค่ะ ก็มาต่อกันนะคะทุกคนค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเที่ยงกว่าแล้วนะคะก็จะมากินเป็นตัวนี้เลยนะคะก็จะเป็นของเกรเนกาโนล่านะคะเนาะเป็นรสนะคะโอวัลตินนะทุกคนหน้าตาเป็นประมาณนี้นี่หน้าตากระปุกนะคะเดี๋ยวเราจะมากินกับนมนะคะซึ่งนมวันนี้เราจะใส่เป็นอันนี้เมจิ นะคะจะบอกอร่อยมาก สำหรับนมรสนี้นะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูด้านในก่อนนะคะว่าเป็นยังไง อืม ทุกคนเป็นแบบนี้ นี่ แบบนี้เลยให้ดูใกล้ หอมช็อกโกแลตมาก อืมหอมมากๆเลยทุกคน แล้วเราก็จะใส่กับนมช็อกโกแลตนะคะอันนี้ซื้อไว้ตั้งแต่แบบเมื่อวาน ยังไม่ได้กิน ใส่ลงไปเลยแบบนี้ นะใส่ประมาณนี้ ที่เหลือก็วางไว้ก่อน ช้อนไม่ให้มาเหมือนเดิมนะคะ คนก่อนทุกคนมันจะได้แบบรสชาติช็อกโกแลตที่แบบเข้มข้นขึ้น นี่เป็นลักษณะแบบนี้ อืม กินกับนมเย็นๆแล้วมันชื่นใจ อืม อร่อยมาก กรอบ หอมหวาน อืม ดีมากเลย อร่อยแบบนี้ หนึ่งถ้วยเนี่ยกินรองท้องคืออิ่มนะ อืม เอานมแช่เย็นแล้วก็มาเทชื่นใจ อืม อร่อยมาก มีธัญพืชต่างๆนะทุกคน อืม เขาบอกว่า มีข้าวโอ๊ต ช็อกโกแลตชิพ ข้าวพองรสช็อกโกแลต อัลมอนด์นะคะแล้วก็โอวัลตินไซรัป เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะแล้วก็อื่นๆอีก ถือว่าโอเค อืมดูเลยให้เยอะมาก อร่อยมาก อืม ถ้วยหนึ่งคืออยู่ท้องแล้วก็อิ่ม เลย อากาศหนาวมากวันนี้ อืม ใครที่ชอบแบบทานแบบพวกธัญพืชอะอันนี้แนะนำอร่อย อืม อร่อยมาก จะได้อารมณ์เหมือนเราแบบ กินซีเรียลแต่ว่ามันผสมแบบธัญพืชมาด้วยนะคะ อืม อืม เห็นปะจริงๆเป็นมะม่วงหิมพานต์ อร่อยมาก อืม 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 ทุกคน ก็ มาให้ดูกันนะคะ ประมาณเท่านี้นะ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะมาอัปเดตทุกคนได้ดูอีกแน่นอนนะคะ
วันนี้นะคะก็มาเรียนแต่เช้าเลยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ